คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น ในการขับเคลื่อน นโยบายที่สำคัญ ก็คือเรื่องของ แก่นคูนเกื้อกูลคนขอนแก่นไม่ทิ้งกันแล้วก็ถือว่า เป็นบทบาทที่สำคัญของคณะสงฆ์เพราะฉะนั้นจึงมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการที่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การที่คณะสงฆ์มีโครงการให้ทุนให้ธรรม ให้ทุนให้ธรรมเพื่อที่จะพัฒนาศาสนทายาท ในความหมายที่นี้เนี่ยจริงแล้วเราก็คงจะเคยได้ยินเฉพาะการให้ทุนอย่างเดียวให้ทุนการศึกษาคณะสงฆ์ก็เติมเรื่องของให้ธรรมเข้าไปด้วยไม่ใช่ให้ทุนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นให้ทุนให้ธรรมแล้วก็ต่อด้วยเรื่องของการพัฒนาศาสนทายาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาในเรื่องของรายได้ไม่สามารถที่จะส่งบุตรธิดา ไปเรียนต่อในระดับสูงๆได้คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็มีโครงการให้ทุนให้ธรรมเพื่อพัฒนาศาสนทายาทอันนี้เป็นเรื่องของ ช่วยเหลือเกื้อกูลในส่วนของการให้ทุนให้ธรรม ส่วนที่สองนั้นก็คือเรื่องของการส่งเสริม ให้เกิดสังคมสุขภาวะ สังคมสุขภาวะเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะให้ความสำคัญมาต่อเนื่องในทุกช่วงชั้นโดยเฉพาะช่วงหลังมาที่คณะสงฆ์ทำต่อเนื่องในสถานการณ์โควิดในสถานการณ์ที่ต้องอาศัย ความร่วมไม้ร่วมมือทำให้เกิดพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งในสังคมก็คือการจัดโครงการ ดูแลผู้สูงอายุจัดโครงการในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าสร้างสังคมสุขภาวะร่วมกันให้เกิดขึ้นให้สังคมมีความเข้มแข็งทั้งกายและใจประการที่สามก็คือเรื่องของส่งเสริมให้วัดในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนั้นเป็น ที่พึ่ง ในเวลายามยาก อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นที่วัดธาตุพระรามหลวงเนี่ยเราก็จะทำให้วัดธาตุพระรามหลวงให้เป็นที่พึ่งยามยากประการต่อมาเพื่อส่งเสริมให้มีการส่งเสริมเรื่องสัมมาชีพในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยคณะสงฆ์มีโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการอปตอบตมีอยู่แปดด้านในด้านในในแปดด้านก็จะมีด้านหนึ่งเรื่องเรื่องการสร้างสัมมาชีพก่อให้เกิดสังคมสันติสุขนะก็คือ เมื่อคนมี งานทำมีรายได้ที่เกิดจากสัมมาชีพที่เป็นนววิถีที่เป็นโอท็อปคณะสงฆ์ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพื่อให้เห็นว่าการดำรงตนที่ทำให้เกิดความยั่งยืนได้ที่มีสัมมาชีพเนี่ยต้องมีการดำรงตนอย่างไรแล้วก็ก่อให้เกิดสันติสุขต่อสังคมอย่างไรอันนี้เป็นหลักสำคัญเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญมีน้ำใจต่อกันและกันมีความเกื้อกูลต่อกันและกันเมื่อเรามีเราก็รู้จักแบ่งปันนะแบ่งปันให้แก่กันและกัน แบ่งปันด้วยความเป็นธรรม จิตใจก็จะเกิดความปลื้มปิติร่วมกันทุกภาคส่วนมีความสุขทั้งกายมีความสุขทั้งจิตใจกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างน้อยญาติโยมทั้งหลายก็จะได้นึกถึงพระว่าพระไม่ทิ้งญาติโยมเป็นที่พึ่งของญาติโยมได้ทุกขณะเวลา